สำหรับใครที่สนใจเติมเกม Sausage Man ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ OverTopup ร้านที่ให้บริการเติมเกม Sausage Man ราคาถูกใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น ไม่เกิน สิบ นาทีของเข้าแน่นอนครับ ไม่มีโดนแบน เติมถูกเติมไวและที่สำคัญปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ ยังไงก็อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มันก็ไม่ยืนบังหน้าจอเนี่ยต่อยเลย จะให้มาปาโปรตีนต้นไม้อะเอ้ยหนังสือ
น้องยิงเต้นอยู่คนเดียวอ่ะ
เสียใจนะ ปาใส่ทำไมอ่ะ คนไม่ชอบมันหายใจไม่ออกแน่ เหลือข้างนอก
เฮ้ย คือคือมันตี้เดียวกันเว้ยแต่มันกระจายกันลง
ใช่ ก็ยังไงมันต้องกระจายกันลงสิเพื่อน
อืมกูมาลงกับน้องโฟส
กูลงหน้าบ้านเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามันได้ปืนแล้วหนีก่อน
มันได้ลูกซอง ลงไป
เออสวยสวย
สวย พี่ไม่ได้อะไรเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยตรงพี่มีตรงพี่มี
ไหนไหน
โฟสช่วยด้วยไม่มีปืนเลย นี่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 
มาแล้วมาแล้ว
วิ่งวิ่งไปข้างๆแล้ว
ตรงไหนอะ
ไม่ข้างไหน
เฮ้ยน้องโฟสมันวิ่งไปข้างเนี่ยข้างซ้ายเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้น้องโฟสเหมือนจะต่อยกูอะไหน ก็ตกใจ ขวัญอ่อน
ไอ้เหี้ยใคร
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันมันเห็นกูไอ้สัตว์กูก็หามึงอยู่ไอ้เหี้ยมึงมาดิมึงมา มึงมาไอ้สัตว์มึงอย่าแอบขอร้อง
พี่แพ้บวกเลยผม support อยู่
อ่า
บวกอะไรล่ะชูยาถี เลื่อนเหลือ เกินครึ่งหลอด
ล้มละ
เอ๊ะเหลือนิดเดียวเอง
ใครล้มน้องโฟสเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่อะล้มด้วย
ไม่พี่แพ้ตาย
เป็นเหรียญเลย
แต่หมายถึงผมยิงล้มไปตัวหนึ่ง
เป็นเหรียญเลย เออเออตัวนั้นแหละมันลักลอบยิงพี่คนนึง
มันเหลือสองตัวนะ
ตรงนี้มี เอ็ม โฟร์ ตรงนี้มี พี่ยิงตายไปตัวหนึ่งนะ
เมย์ระวังนะ
อุ้ยมันหลบ
นี่ไงเป็นเด็กน้อยอะเสียงเด็กน้อย นี่ไง เออ เออแค้นดิ มันหนีเหรอ
บอทหรือคนวะเนี่ย
อันนั้นที่ที่พี่ไอยิงบอท
บอทสองตัวเนี่ยนะ
บอดบอด
ไอเนี่ยคน
เอ้ย ไอ้ไม่ได้ปืนนี่เหรอ
ยิงไม่โดนเลยเฮียสุนหมดแล้วเลย
เฮ้ยข้างหลังเออ
มันหายไปไหนตัวหนึ่งอ่ะ
หนีไปแล้วเปล่า
พี่ยิงตายไปตัวหนึ่งนะ
อ้าว อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว
น้องโฟร์ยิงกี่ตัว
เออเนี่ย ก็ครบแล้ว
เออผมลืมไปเมื่อกี้ผมยิงตาย
โอ้ยชุบข้าหน่อย ชุบที่หน่อยแม่
เฮ้ยมันเป็น
เอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกู
ฮะกูยิงบอทอีสัส ไอ้เชี่ยนี่แม่งแตกตื่นฮะ
กูยังไม่มีปืนอ่ะ
แล้วกูยิงมึงจะตายปะล่ะไอ้เหี้ย
ก็ยิงมาดิ คิดว่ากลัวเหรอ คิดว่ากลัวมากมั้ง
ทำไมมึงเก่งจังวะ น้องโฟร์ดูมันดิมันปากเก่งปะ
หึ
ปาก
อะไรนะผมไม่ได้ฟัง
เอ้ยดู น้อง
แทนปากเก่งปะ
ดูมันว่า ดูมันว่าพี่ดิน้องโฟสน้องโฟสต้อง ต้องเข้าใจพี่ด้วย
โอ้โห โหเอกการแสดงอีดอก
การแสดงอะไรอ่ะพูดความจริงอ่ะน้องโฟสน้องโฟสเข้าใจพี่ใช่เปล่า
กูเป็นน้องโฟร์กูว่าลำบากใจนะ
ไม่ใช่กู ปิดไม่ใส่กูเลยอ่ะ
ลำบากใจในการตอบอ่ะ
ได้สิไปดีกว่า
เอ้ยปลาหมึกนี่มันขึ้นได้ปะวะ
ไอ้หมึกสีชมพูอะเหรอ
ไม่บอก
ไอ้ปาก ไอ้ปากปลาหมึกเข้าได้ปะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ <laughs> ไม่ได้แต่ถ้าขึ้นบนหัวมันจะจม
ไม่อยากบอก
เอ้ยว่ะเนี่ยขึ้นอุ้ยอุ้ยจมจมจม อุ้ยอุ้ย อุ้ยออกแล้ว เออถ้าหลบตรงนี้ก็ไม่มีใครเห็น วงอยู่กับเราอ่ะ เราอยู่ตรงนี้ได้แบบยาวๆไอเมย์มันติดใจปืนที่น้องโฟนเล่น
ปืนอะไรอ่ะ
ปืนคิดอะ คิด
อ๋อ
เอ้ยเก็บเสียงสไนอยู่กับน้องโฟนใช่ไหม
เจกา
ใช่ใช่ใช่ผมเก็บมาละ
เจกา
เหมือนผมจะเจออีกอันหนึ่งอ่ะ อุ้ยแหลก อุ้ย
เอ้ยพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วไม่ต้องละ ให้แพ้เลยก็ได้อ๋อพี่อ๋อเจอแล้วสามอันเลย
อ้าว
<laughs> ตรงนี้ก็มี นี่
อันนั้นผมทิ้งเลยนะ
นี่อะไร ทิ้งเลยทิ้งเลย
ก็เอามาสิ เดี๋ยวก็ต่อยหรอก
เฮ้ย
ต่อยไอ้ไง
พอลองด่ามัน อ๋อ
ก็ลองดิ
ปาระเบิดใส่เพื่อนแล้ว
อย่าบินอย่าบินขอร้อง
อ้าว
บินไม่ได้อ่ะ
สรุปไม่เอาเหรอ่ะ
เออเออให้เอาก็ไม่เอาไอ้สัสเออ
อ้าวก็คิดว่าไม่เอาก็เลยมาเอาตรงนี้แล้วไง
เออเออโดนน้องงอนแน่
เออก็งอนดีก็งอนดี
พี่ยิงไม่โดน
ผมก็ยิงไม่โดน
<laughs> เฮียอยู่ใกล้ขนาดนี้ยิงไม่โดน ไปดีกว่าเผื่อเจอ airdrop กลางน้ำ
อ่ะแล้วพี่แพรไม่ขึ้นเหรอ
ไอ้นี่ก็ฉีก ปิดไมค์ไปแล้ว
ยังไม่ได้ติดซะหน่อย
เฮ้ย มี มีไปที่น้องโฟร์มาร์ค เมย์อยากกินเหล้าแน่เลย อ่า ให้คิวให้คิว เฮ้ยลงไหนวะ airdrop
เปิดแม่งมาทำรถกูพัง
ลงเหรอ ฮะ
เอ้ยพี่เมย์โดนยิงเหรอพี่เมย์ปั๊มยา
บอทหรือเปล่า
ไม่ไม่เลือดหายไปข้องนึงเลยอะเกือบเกือบตายเมื่อกี้
อ้าวมี มีต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า เจ็ดบวกเก้าเท่ากับ เฮ้ย airdrop มันลงไหนวะไม่ลงจริงเหรอ
มันอาจจะลงที่อื่นก็ได้
มีให้ไปหาเปล่า
ผมว่าพี่เมย์น่าจะเจอคนนะ เหมือนเหมือนน่ายืนนิ่งเลยอะน่าจะหลบหลังต้นไม้หรือเปล่า หรือหลบในบ้าน
จะไปดูไหมล่ะ
เอ้ยบอทอีกอะ
อ่ะ เออใครจะยิงได้
เฮ้ยพี่แพรยิงได้
พี่แพ้ มีให้ไปรับเปล่า บอทน้องฟอสอยู่แถวนี้ก็ได้มั้งมันจะไปไหนอ่ะ
วงน่าจะบีบแถวนี้นะ
พี่พาไป
รับพี่เมย์ก่อนก็ได้พี่แพรให้พี่แพรขึ้นมาก่อน
เฮ้ย
อ้าว
ติดอ่ะอ้าวทำไมแค่นี้ติดอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยเมย์ขับอะไรมาเมย์ขับรถมา เอาเรือออกได้ปะ
พี่แพรเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่ไอดูพี่แพรดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยแพ้เป็นไรอ่ะ ไม่เห็นเป็นไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้อุ้ยใครยิงมา
<laughs>
พี่เหรอ่ะ
ตกกระจายหมดเลย ถ้าเราจะซุ่มอ่ะหลังหินตรงนี้ซุ่มได้
นี่ผมส่งกับพี่แพรละ
อ่าโอเค
<laughs> เขาเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
หงุดหงิดอะไรอ่ะ
โอ้โห โมโหอ่ะ แพ้น้องคุยด้วยไม่คุยด้วยอีเวน
เป็นไรอ่ะ
เนี่ย น้องถามโมโหอะไรหงุดหงิดอะไร
ไม่มี
ไอ้เหี้ยนี่ปากแข็งนะ กูโฟตีปากมาเลย
ไม่เหลือสิบสองคน ยังไม่ติด top สามเลย
ไม่ไม่เอาไม่เอา top สามอะอยากได้ top top one
จริงเปล่า
ก็บอกที่หนึ่งเลยก็ได้แหม top one
ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่แพ้
สัตว์
อะไรนะ
แบก
เออ
อืม แบกอะไรอ่ะ กินน้ำมันก่อนตอนเนี้ยกระเป๋าเต็ม
มีแถวเมย์มีคนหรือเปล่าอะ
ก็ไม่รู้เนี่ยงงอ่ะ
น่าจะมีพี่แพรโดนยิงอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> พี่พี่เมย์พี่เมย์
มี
<laughs>
<laughs>
งงไปหมดละ
ไม่มีอ่ะ มึงเล่นสไนอยู่ปะเนี่ย
เล่นสิทำไมหรอ
อ้าวแล้วกูทิ้ง แผลแม่ง
อะไร
เอาของมาดิมาเอาของดีเนี่ย
นี่เราอยู่กลางวงเลย
เพิ่มแม็ก
อะไรวะ
เพิ่มแม็ก
เออ อ๋อกูได้อ๋อเออยังไม่ได้นี่หว่าเฮ้ยคนยิงแถวไหนอะ
ให้ผม ไม่มี skill ลูกบอล ยิงใครอ่ะ
พี่ก็ไม่มี อ๋ออันนั้นมันใช้ไม่ได้แพรกับคา
เกมนี้เราไม่ค่อยวิ่งฟาร์มเท่าไหร่เลย
อ๋อเหรอ
ของไม่ค่อยมี
กูไม่รู้ว่ามันใช้ความความความอ่า
พี่มี skill เหมือนน้องโฟสอะ skill บิน
ใช่ใช่ โอ้ มันอยู่บนเขา
แต่มันต้อง
เห็นละ แต่ผมจะไม่ยิง
เอ
ยิงไม่ได้อ่ะไม่มีค่ะ เอ้ยไม่มีสไนอุ้ย ตรง airdrop เต็มเลย
เอ้ยเอ้ย
บวกเลยบวกเลย
ไม่บวกอ่ะไม่มีปืน
พี่แพรใช้ปืนอะไรอยู่อ่ะ
ปืนนี้มัน auto
นี่เจ็บดิ
เฮ้ยแต่ไม่น็อกโหหมวกสี่เหี้ย
ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป
น็อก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 
เอาน็อกเหรอ
เออน็อก
ไอ้บนเขานู่นเลย
โอ้ปืนกูไม่ไกล โอ้ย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 
ซ้ำก่อนซ้ำก่อน
ผมไม่มีคูณหกอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ใช้คูณสาม
เต็มเกม
ตายละ ตอนแรกพี่ทิ้งคูณสี่ไปแล้วเอ้ยมีเก็บเสียงไรเฟิลติดมาใครจะเอา
ใช่ใช่กูอะกูนี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
ผมว่าคูณสี่มันดีดอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบใช้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนหัวแม่งไอ้เหี้ย เดินลงมาข้างล่างแล้ว
ก่อนเอ้ยมันยิง
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยมียิงเลเซอร์ใส่กู
อุ้ย อุ้ยใครยิงกูวะ
เอ้ย
โอ้
เลเซอร์
อุ้ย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 
ใครอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อมันยิงมันยิงจาก จากนี่
พี่คาลงมาหาผมได้ไหม
เดี๋ยว
เฮ้ย มันยิงจรวด
เดี๋ยว
ได้ได้
มาหาเมย์เว้ย
เอ้ยมันเอามันเอามาหาน้องโฟส
โอ้โหมันหมวกสี่อ่ะ
ล้มล้มล้ม
พี่พี่เมย์พี่เมย์
ล้ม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 
มันล้มเหมือนกัน
ล้มล้ม
พี่เมย์อยู่ในนั้นไว้เดี๋ยวผมวิ่งไปหา
เดี๋ยวไม่ใช่ไออยู่ไหน
อยู่นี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 ่เห็นไหมไอ้แพรวิ่งวิ่งมาซ้ายมึงซ้ายมึงซ้ายมึง
นี่
มันเหลือสองตัวเอง
สายกู อยู่ไหน
เฮ้ยมันกำลังวิ่งเข้าวง
สายกูสายกูอยู่ไหนวะ อยู่ตรงไหนไอ้อยู่ไหน
นี่ตรงต้นไม้ผมเห็นละ
ตรงที่มึงมาเลย ตรงที่มึงมา
ไหนอะมาให้หน่อย
แป๊บนึงกันนึง
มาให้หน่อย
ผมปั๊มเลือดกัน
ไอ้มึงอะมาให้หน่อย
กูไม่เห็นตัวมันแล้วอ๋ออ๋อ
ไอ้ใส่อยู่ข้างหลังเหรอ
ตรงนี้มี
อะไรวะ
ล้มนอกวงล้ม
ฮะ
หน้าหลัง
เหลือตัว
สวยตรงที่
อยู่ไหนวะ
เดียวตัวเดียวทางที่พี่
mark เลย
อ๋อ
มาร์คตัวเดียว
เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ย
เรียบร้อย
โอ้
เออไอสัตว์เป็นไงแพรสมพรปากนะ
ธรรมดาปะว่าคนมันเก่ง
เอออร่อยอร่อย
บอกแล้วว่าจะเอา top one ไม่ได้เอา top three โอ้แล้วดูกูคิวได้น้อยสุดเลยอะไรวะ